เอาละครับ สวัสดีทุกคนทุกท่านเลยนะครับผม ตอนนี้เราอยู่ในเกมอะไรนะวิว ชื่อชื่ออะไรวะ
Combat อะไรอย่างวะ
เออ ชื่อเกมยากเหมือนกันนะ
เดี๋ยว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  Combat Master
Combat Master นะครับผม เป็นเกมที่ ลอกเลียนแบบ จะเรียกว่าลอกเลียนแบบก็ไม่ได้ก็ เอาเป็นว่าเป็นเป็นเป็นเกมอารมณ์เหมือน Call of Duty เวอร์ชันฟรีนั่นเองนะ แล้วก็เกมตัวนี้ ใช้ความจำน้อยมากๆเลยนะครับ อยู่ที่ เก้าร้อย เอ็ม บี เท่านั้น เก้าร้อย ประมาณ เก้าร้อยห้าสิบ เก้าร้อยสี่สิบ กว่าๆเนี่ย โดยประมาณ เอาเอาง่ายๆว่าที่พื้นที่ว่างหนึ่งกิกเนี่ย คุณเล่นได้เลยครับ ประมาณหนึ่งกิกเนี่ย คุณสามารถเล่นเกมนี้ได้เลย เกมเนี้ยสนุกมากๆเลยนะครับ ให้อารมณ์เหมือนเล่น Call of Duty เลย เรียกว่าเป็นเกมก๊อป Call of Duty เลยก็ว่าได้ครับผม อย่างเกมตอนนี้ที่ฮิตก็จะเป็น Call of Duty Warzone ใช่ไหม สองจุดศูนย์ เนาะ ซึ่งเกมค่อนข้างกินสเปคมากๆ แล้วก็ กินพื้นที่กินสเปค ภาพสีสันสวยงามคือแบบจัดเต็มก็คือจัดเต็ม แต่ว่าสำหรับคนที่สเปคไม่ถึงล่ะ เออ สเปคไม่ถึงหรือว่าอะไรยังไงอย่างเงี้ย สามารถมาเล่นเกมนี้ได้นะครับ สนุกสนุก อันนี้ผมก็เชิญเพื่อนมาเล่นด้วยนะ เพื่อนผมเวลสามแล้ว เมื่อกี้ผมเล่นก็เวลหกละ ถือว่าสนุกนะครับ อะไรหลายๆอย่างนี่ค่อนข้างคล้ายเลย อย่างตัวแพ็กเกจเนี่ย ดูสิ เขาทำออกมาได้สวยนะ ดูอย่างตัวปืนสิ เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม ปืนเนี่ย พรีวิวก็สวยมากเลย เนี่ยดูสิ ตัวเกมทำมาสวยมากเลย อันนี้คิสโปวีนะครับผม ขอเรียกในในในรูปแบบที่ผมเข้าใจอย่างนี้ละกัน ผมจะติดเรียกว่าคิสโปวีอยู่ละ ส่วนเพื่อนผมจะเรียกว่าอะไรนะ เวกเตอร์เหรอ เออ
เออ
เวกเตอร์ แต่ผมเนี่ยจะติดเรียกคิสโปวีให้ให้เข้าใจว่า
เออ
ถ้าเพื่อนผมแม่งเอ่ยว่าเวกเตอร์ก็คือปืนตัวนี้ ผมเอ่ยว่าคิสโปวีก็คือปืนตัวนี้แหละ เออ ให้เข้าใจพร้อมกัน ซึ่งแต่ละปืนจะมี skin มีนู่นนี่นั่น คือสวยงามอะแล้วถ้าเราเข้ามาเล่นนะ เราจะได้แพ็คฟรีด้วยครับผม เราสามารถมากดแพ็คฟรีได้ที่ซีซั่นหนึ่งเนี่ย เรากดแพ็คฟรีเราจะได้ skin ปืนได้ของมาฟรีเลยนะครับ ส่วนในกระเป๋าเนี่ยก็รูปแบบหรือ interface หรือว่าอะไรเนี่ยคล้ายๆ Call of Duty เลย วิธีการเล่นหรือว่าปุ่มหรือว่ารูปแบบ gameplay ก็คล้ายๆกันนะครับ เรียกว่าเป็นฝาแฝดอีกโลกคู่ขนานได้เลยนะครับผม ส่วนคลังแสงก็มีของขายเหมือนกัน มีของขายเหมือนกันนะครับ แต่ว่าเท่าที่ดูเนี่ยเหมือนจะเหมือนจะต้องเติมซื้อเนาะ อืม เหมือนจะต้องเติมซื้อนะครับ อ่าผมก็ยังไม่ค่อยรู้ระบบอะไรมาก แต่ว่าเกมนี้แม่งมันมากครับผม มีปืนเป็นเลเวลด้วยนะครับผม ยังยังไม่ค่อยรู้อะไรนะส่วนตัวผมนะ อันนี้ผมเล่นถึงถึงเวลเท่าไหร่ไม่รู้เมื่อกี้นะ มันจะได้ตัวละครอัลฟาฟ้าผ่านะครับ ให้ตัวละครผู้หญิงมา <laughs> ชื่อฟ้าผ่านะครับ มันมีเลเวลบอกอยู่นะ ผมจำไม่ได้แล้วเมื่อกี้ที่มันจะบอกว่าเวลไหนเราได้ปืนไหน นี่นี่ระดับความคืบหน้าของอาวุธนะครับผม อ่า เราจะได้ เอ เค ตอนเลเวลสิบห้านะครับผม จะได้ เอส เอ็ม เอส เอ็ม จี เอ็ม ซี เอ็กซ์ อันนี้ได้มาแล้ว แต่ผมยังไม่รู้ว่าเปลี่ยนปืนยังไงอะไรยังไงนะครับเนี่ย มีปืนให้มากมาย มีอะไรเนี่ย เหมือนจะเป็นซามูไรคู่เลย มีดาบคู่ด้วย อ่า คาลัมบิดนี่ปลดล็อกตอนเวลสิบเอ็ดนะครับ มีดผีเสื้อปลดล็อกตอนเวลสามสิบสามนะครับ โอ้โห ปืนแม่งแจ่มๆทั้งนั้นเลยนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวเราไปเล่นกันดีกว่าเนาะ อันนี้เล่นกับเพื่อนผมนะครับ เราเล่นทีมเดธแมทนะครับผมเล่นกันแบบสิบคนนะครับ เดี๋ยวเราหาห้องนะครับ เชื่อมไปก่อนเนาะ
อยู่
ว่า
เดี๋ยวกูมีอะไรอย่างจะให้ดู
เออเออเดี๋ยวค่อยว่ากัน
มันกูไปเจอแพ็กเกจอย่างฟรีบางอย่างแล้วมันเป็น skin ปืนด้วย
เอ้ยมันรับได้ก็ที่กูพูดไปเมื่อกี้ไง กดรับได้เลย
เออ
กดรับได้เลย กดรับได้เลย เนี่ยถ้าท่านผู้ชมเข้ามาเล่นนะ มันมีแพ็คแจกฟรีนะ แล้วปืนแล้วเออแล้วปืนวะแล้วเกมเนี้ยแม่งไม่เหมือนเกมอื่นนะ เกมอื่นเนี่ยเวลาเปลี่ยนปืนใช่ไหมหนึ่งสองสามเกมนี้กดตัว Q เปลี่ยนปืน ไอเราก็งงตั้งนานกูจะเปลี่ยนไปใช้พกยังไงวะไอเราก็ไม่รู้เรื่องเราก็เลยไปกดดูไอ ไอแผนการเล่นอะนะไอควบคุมอะ เปลี่ยนอาวุธกดตัว Q ครับผม
Target in range.
กดตัว Q ถ้าปาอาวุธหนักหรือปาระเบิดให้กดตัว G อย่างอันนี้ผมใส่มาเป็นมีดเนาะกดตัว G เห็นไหมก็จะปามีดเป็นไงมีดผมสวยไหมฮ่า มีดผมสวยนะ ไม่ใช่ไม่สวย เกมนี้นี่บอกก่อนนะครับ ค่อนข้างจะเวียนหัวนะ อ่า เรียบร้อยครับตายหนึ่งตัวครับ เรียบร้อยครับโดนมีดผมตายไปหนึ่งตัว เรียบร้อยครับเก็บไปสองตัวครับ อันนี้เราสามารถวิ่งได้เรื่อยๆเลยนะครับผม กระสุนหมดครับ เดี๋ยวผมต้องใส่แม็กนึงเนี่ย แม่งโคตรมันเลยครับ อังเรียบร้อยครับตายนะครับผม เฮ้ยเอ้ยเอ้ยอื้อหือ โอ้ยปืนคู่ไอ้ห่าเอ้ยโดนปืนคู่ตาย
Advancing.
โอ้ยอือหือไอ้เหี้ยตัวปิวเลยสัตว์
Locking on target.
โอ้ยโอ้ยติดติดติด กระสุนหมด พกยิงไป โอ้ยปามีดไปไม่ถึงครับ เฮ้ย โดนพกตายไป เกมนี้นี่ถ้านั่งเราต้องกดตัว C นะครับ นั่งกดตัว C ถ้าสไลด์ก็กดชิปนะครับกดชิปวิ่งแล้วก็กดตัว C มันจะสไลด์ให้นะครับอันนี้เราสามารถสไลด์แล้วก็กระโดดได้เรื่อยๆเลยนะครับ โอ้ยไอ้เชี่ยตาย
ASAP.
สามารถปีนได้นะครับนี่ปีนบนหลังคาได้ด้วยนะครับนี่ไม่ใช่ว่าไม่ได้นะปีนขึ้นบนหลังคาได้นะครับมา
กูดักไอ้สัส
เอาตอนนี้ผมอยู่บนหลังคานะครับท่านผู้ชม อ๋อยิงไม่ทันนะครับ ด่านค่อนข้างเล็กนะครับไม่ต้องกลัวครับว่าจะหากันไม่เจอ ยังไงก็เจอครับ ด่านแม่งเล็กมากครับไม่ต้องกลัวครับ ถ้าที่ ถ้าทุกคนสังเกตที่ตัวละครฝั่งศัตรูนะครับถ้ามีสีเหลืองเนี่ยคือยังเป็นอมตะอยู่นะครับต้องรอให้กรอบสีเหลืองหายไปก่อนนะครับเราถึงสามารถยิงเขาตายได้นะครับ ตอนนี้เรายิงตายได้แล้วกรอบสีเหลืองไม่มีแล้วนะครับ โอ้ยกระสุนหมดไอ้ห่าเฮ้ย โอ้ยอือตายเราสามารถเก็บปืนฝ่ายตรงข้ามได้นะครับโดยการที่เราไปใกล้ๆปืนฝ่ายตรงข้ามที่ตายนะครับแล้วกดตัว E เก็บมานะครับอันนี้เป็นสันในนะครับ โอ้ยไอ้เหี้ยตายกู <laughs> มัวแต่เล็ง <laughs> ยิงแบบไม่เล็งก็ได้นะครับไม่ใช่ปัญหานะครับผม
แต่มันจะบอกค่อยตรงเป้าแค่นั้นแหละ
ใช่ โอ้ยตายนะครับอันนี้มีพกบอมด้วยนะพกบอมแม่งโคตรเกลียดบอกนะ เรียบร้อยครับตายครับ ชนะครับผม ตัวละครใหม่เข้ามาแล้วนะครับ <laughs> ตัวละครนี้คล้ายๆกับอนิเมะเรื่องเรื่องหนึ่งเลยนะเนี่ย <laughs> โอเคครับเราได้อยู่อันดับที่หนึ่งนะครับผมมา DUSIT GAMER ครับผม <laughs> อันนี้เป็นพกคู่นะครับเอ้ยพกคู่เป็นปืนกลคู่นะครับโอ้โหแม่งเท่มากเลย เอาละครับเดี๋ยวเราจัดไปอีกเกมหนึ่งนะครับผม เดี๋ยว เราค่อยว่ากันทีนึงเนาะเดี๋ยวเราอีกเกมหนึ่งมันมากมันมาก เล่นเกมกับเพื่อนเนี่ยจะเป็นอะไรที่สนุกมากๆเลยนะครับยิ่งเล่นกับเพื่อนที่เยอะเนี่ยจะสนุกมากแต่เยอะในความหมายนี่คือให้มันอยู่ในระดับที่มันพอดีนะครับไม่ใช่เยอะเกินไป ถ้าเยอะเกินไปไม่หนุกอย่างตอนนี้ผมก็มีเพื่อนอยู่ด้วยกันทั้งหมดสี่คน เอ้ยสามคน มีคนที่เล่นกับผมมีคนนึงแล้วก็มีไอ้แม็กแล้วก็มีเจนะครับรวมทั้งหมดเป็นเป็นสามคนถ้ารวมผมด้วยก็จะเป็นสี่คนนะครับแต่ว่าก็ จะไม่ค่อยมีเวลาเล่นด้วยกันเท่าไหร่เพราะว่าต่างคนต่างทำงานเนาะแต่วันนี้โอกาสดีนะครับพอดีผมหยุดงานไงก็เลยชวนเพื่อนมาเล่นเฮ้ยเล่นเกมนี้ไหมมึงกูไปเจอเกมนี้มาอะไรเงี้ยเออก็ ชวนเล่นนะเออและอีกอย่างในเกมนี้ความจำน้อยมากๆครับผม ความจำน้อยนะความจำน้อยนะแต่เรื่องสเปคนี่ผมยังยังไม่ได้ดูนะ
สเปคก็บ่สูง
ประมาณไหนวะบิว
ออนคิดคิดว่า onboard ไหวอะ onboard Intel อะ
onboard ไว้โอ้โหแสดงว่าไม่สูงอันเนี้ย
แต่อาจจะต้องปรับต่ำ
เฮ้ย โอ้ยตายโดนคิดโดนคิดยิงว่ะ ใครยังไม่มีตังค์ซื้อ Call of Duty Warzone สองจุดศูนย์ ก็สามารถมาเล่นเกมนี้ได้ก่อนนะครับผม จะเล่นแทนเลยก็ได้นะครับเกมนี้ค่อนข้างสนุกนะครับไม่แน่ว่าถ้าเกมนี้ได้ได้การตอบรับที่ดีในอนาคตอาจจะมีการเพิ่มโหมดอื่นๆหรือโหมด Battle Royale ไหมเราเล่นก็ได้ เฮ้ยไอคนเติมคนเติมเรียบร้อยครับตาย ปามีด ปามีดเรียบร้อยครับตายไปหนึ่งตัว ขอเก็บปืนหน่อยโอ้โห ท่านผู้ชมดูปืนแม่งสิปืนแม่งโกงมากเลยเนี่ย ใส่กระสุนคู่เลยเออใส่กระสุนวะใส่แม็กคู่เลยนะครับ ใส่แม็กก็ปืนก็จะหนักหน่อยนะครับ แต่ก็แลกมากับที่กระสุนมันเยอะนะครับ อยู่ข้างบนเมื่อกี้ตัวหนึ่งนะครับหลบก่อนหลบก่อน ไม่มีใครเห็นผมเลยเหรอโอเคไม่มีใครเห็นก็ดีละ ใส่กระสุน เฮ้ย อือหือตายไปครับตายไปครับ ปั๊บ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 กระโดดขึ้นรถครับปั๊บปั๊บใครยิงวะ ไปขึ้นปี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 นไม่ได้เฮ้ยไม่เป็นไร เมื่อกี้เหมือนมีข้างในตัวหนึ่ง
ไอ้เหี้ย ลูกซองสไนไอ้สัส
มีไหมมี เอ้ย เกือบตายครับ
แหมระเบิดเนี่ยขว้างใกล้ไปใกล้เหงาแบบ
เรียบร้อยครับตายหนึ่งตัวครับ เก็บปืนมาใหม่ก่อน กดตัว วาย คืออะไรวะ โอ้ยโอ้ยปืน Gatling ไอ้สัตว์ Gatling โอ้มันมี skill ด้วยนี่หว่าโอ้ ไปเลยจัดไปจัดไปรู้จัก Gatling ไหมสัตว์อ่ะอ่ะรู้จักก็โอ้ยเหี้ยกระสุนหมด <laughs> มี เอ เค นะครับ เกมก็ค่อนข้างเวียนหัวหน่อยนะครับผม ไม่หน่อยนะผมว่าเยอะเลยอะ โอ้โหเรียบร้อยครับเก็บไปได้สองตัวนะครับผม ยิงระยะไกลไม่ค่อย work เท่าไหร่ปืนผมเป็น เอส เอ็ม จี นะครับ ผมเป็นโคตรดีเลย
ชิบหาย
เรียบร้อยครับ ข้างบน ข้างบน พกเล็งได้ไหมเนี่ย พกเล็งได้ครับแป๊บนึงสับสนสับสนสับสนเรียบร้อยตาย ตอนนี้ผม kill ไปยี่สิบเอ็ดตัวนะครับ ยี่สิบเอ็ดตัวตายสามโอ้โห อาจจะเป็นเพราะว่าเราเล่นกับมือมือใหม่ด้วยกันนะครับผมมันก็เลยดูดูโหดเนาะ โอ้ครับ จบเกมไปครับผม แม่งโคตรมันเลยครับผม ยอดครับผม เลเวลเจ็ดแล้วครับผม ก็เกมนี้สามารถโหลดได้ที่ Steam นะครับผมโหลดได้ฟรีเลยนะครับผม ใครอยากเล่นก็อย่าลืมมาโหลดมาเล่นด้วยกันนะครับผมสนุกเลยครับผมสนุกมากๆเป็นเกมฟรีที่ให้อารมณ์แบบสนุกมากเลยนะครับ ก็วันนี้คลิปก็อยู่ที่ประมาณสิบเอ็ดนาทีเนาะก็ถือว่าค่อนข้างเร็วนะเกมเกมเร็วอยู่นะเกมไม่ได้ช้าไอ้เกมไม่ได้ช้าเออถูกต้องเกมไม่ได้ช้าเกินไปแล้วก็ไม่ได้นานเกินไปเกมเนี่ยค่อนข้างไปใน เอ่อทิศทางที่เร็วคือเป็นอารมณ์เหมือนเป็นเกมเร็วอะวิ่งเร็วบุกเร็วยิงเร็วโจมตีเร็วนะครับผมเกมจะออก แนวแนวนี้แล้วก็อาจจะมีการ เหวี่ยงซ้ายเหวี่ยงขวาหน่อยที่ผมเล่นเมื่อกี้มันค่อนข้างเหวี่ยงซ้ายเหวี่ยงขวานะ อ่าก็ฉะนั้นก็ถ้าใครจะเล่นเกมนี้ก็อาจจะต้องใช้เวลาปรับตัวนิดนึงเนาะเออเพราะอาจจะจะเวียนหัวเนาะ โอเคครับผมก็วันนี้ขอลาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ถ้าชื่นชอบเกมนี้ ชอบคลิปนี้ยังไงก็ ฝากกด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจผมแล้วก็อย่าลืมกดแชร์แล้วก็กดไลค์นะครับ ผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไป แล้วก็ใครอยากเล่น add มาได้เลยนะครับผม ชื่อในเกมผมคือชื่อเดียวกับช่องเลยนะครับผม DUSIT GAMER นะครับ add มาได้เลยนะครับ เอาละครับวันนี้ลาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวขอแอบขอขอแอบไปฟาร์มก่อนนะครับ อยากได้ เอ เค อยากได้ เอ เค ครับผม <laughs> ไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม บ๊ายบาย